เหมือนสิงโต นะจมูกเหมือนสิงโต เอาละครับ ถอยหลังหน่อยนะครับถอยหลังนิดนึง มาแล้วมาแล้วมังกรล่อแก้วมาแล้วคนล่อแก้ว ลูกแก้วลูกนี้มีความหมายเป็นลูกแก้วขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับที่ คอยล่อมังกรเพราะว่ามังกรออกจากถ้ำดุร้ายนะฮะดุร้าย เจ้าแม่กวนอิมก็อยากจะเห็นลักษณะของมังกรตัวนี้แล้วเนี่ยมีความ ลักษณะที่สง่างามนะลักษณะที่สง่างามมาก ไม่รู้จะจับมังกรได้ยังไงเพราะมังกรเนี่ยคึกคะนองมากนะฮะมังกรเนี่ยคึกคะนองมากก็ทำให้ เจ้าแม่กวนอิมก็เลย เสกลูกแก้วออกมานะฮะเสกลูกแก้วขึ้นมาเพื่อล่อให้มังกรวิ่งไล่ขับครับวิ่งมังกรพยายามขับไล่เท่าไหร่ก็ ไม่ทันจับไม่ได้มังกรนะครับ มังกร นี่แหละครับ มังกรก็กำลังจะว่ายหัวนี่หนักนะท่านผู้มีเกียรติพี่น้องครับหัวเฉพาะหัวที่10 กว่ากิโลนะฮะเฉพาะหัว เราได้ธิดาเจ้าพ่อแก้วแล้วนะครับ คนแรก หนักนะครับหนักมังกร ธิดาเจ้าพ่อแก้วคนแรกชื่อเด็กหญิง เอามาลักนะครับนามสกุลเพชรมี นามสกุลเพชรมี เบอร์โทรศัพท์ 062 024 3747 นี่ลูกสาวเจ้าพ่อแก้วคนที่หนึ่ง เมื่อได้ยินชื่อแล้วท่านเชิญเรียนเชิญท่านมาที่นี่นะครับ มา ยื่น แจ้งความจำนงและแจ้งรายชื่อแจ้งรายงานตัวให้กับคณะกรรมการ ครับมังกรตอนนี้ก็กำลังไหว้สี่ทิศอยู่นะครับหางกระดักหางกระดิกด้วยครับ คนที่สองมาแล้ว ปีนี้ไหวนะเนี่ย เด็กหญิงประภาวดีนามสกุล สนอมพล ลูกสาวเจ้าพ่อคนที่สองนะครับเด็กหญิงประภาวดีนามสกุลสนอมพล จากโรงเรียนบางมูนาคภูมิวิทยาคม เมื่อท่านได้ยินแล้วหรือเพื่อนฝูงกันได้ยินแล้วช่วยส่งต่อไปด้วยนะครับ รายงานตัวด้วย ครับอันนี้ก็ไหว้ไปทางทิศตะวันออกนะครับไหว้ทางทิศตะวันออกจะต้องไหว้มังกรมังกรจะต้องไหว้สักสี่ทิศนะครับไหว้สี่ทิศ บางคนก็นิยมผูกหนวดมังกรและต่อขอหนวดมังกร หากระดิ่งด้วยหากระดิ่งด้วยเพราะว่าวันนี้เดินมาทั้งวันเด็กนักเรียน นี่เป็นของเด็กนักเรียนด้วยคนภายนอกด้วยนะครับช่วยกัน